ความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนไม่ใช่เงิน แต่เป็นวิธีที่สมองทำงาน สมองของคุณกำลังจะถูกปรับใหม่ เหล่านี้ไม่ใช่แค่เทคนิค เตรียมพร้อมคิดแบบคนรวย ข้อ หนึ่ง คนรวยไม่ไล่ตามเงิน พวกเขาสร้างคุณค่าและโฟกัสที่การแก้ปัญหาที่คนยอมจ่าย แล้วเงินตามมา ในขณะที่คนธรรมดาโฟกัสที่การได้เงิน ข้อ สอง เศรษฐีรับฟังการวิจารณ์ พวกเขาไม่ดีใจกับคำชม หรือเสียใจกับคำติ ขณะที่คนธรรมดาติดกับดักความคิดเห็นคนอื่น ข้อ สาม คนรวยคิดแบบทางลัด ขณะที่คนอื่นเดินตามเส้นทางเดิม เศรษฐีสร้างระบบใหม่ที่ได้ผลเร็วกว่าและฉลาดกว่า ข้อ สี่ คนรวยกล้าเผชิญความจริงทุกสถานการณ์ ความเจ็บปวดขับเคลื่อนการเติบโต ขณะที่คนธรรมดาหลีกเลี่ยงความเป็นจริงและติดอยู่กับที่ ข้อ ห้า คนรวยวางแผนเพื่อผลตอบแทนสูงสุด ขณะที่คนธรรมดาใช้จ่ายทั้งหมดเท่าเทียมกัน เสียเงินกับสิ่งที่ไม่สำคัญ จำไว้ว่าบัญชีธนาคารของคุณเป็นเพียงภาพสะท้อนของความคิด เปลี่ยนใจ เปลี่ยนความมั่งคั่ง